มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เลขขันน้ำมนต์แม่น้ำหนึ่ง มาแล้วค่ะ เลขแม่น้ำหนึ่ง หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใกล้เข้ามาแล้วนะคะสำหรับวันประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับเหล่านักเสี่ยงโชคที่กำลังเสาะแสวงหาเลขที่โดนใจ ล่าสุดเลยนะคะ แม่น้ำหนึ่งพีรดาได้ปล่อยแนวทางเลขเด็ด วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ออกมาแล้วค่ะ โดยเป็นเลขแนวทางแล้วก็เลขจากขันน้ำมนต์นะคะ แม่น้ำหนึ่งจะเน้นไปที่เลขสี่ สองตัวก็คือ สี่ศูนย์ สี่สาม และ ศูนย์สาม เน้น สี่ศูนย์ เลขสามตัวเป็น สี่ศูนย์สาม นะคะ ขณะที่เลขน้ำตาเทียนขันน้ำมนต์ แม่น้ำหนึ่งเผยว่าเป็นเลข สี่ห้าแปด และ สี่สองแปด ส่วนใครจะเห็นเป็นเลขใดก็ลองส่องกันดูได้เลยนะคะ ทางนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ